เช็คให้ชัวร์อ้วนลงพุงหรือเนื้องอกรังไข่ เนื้องอกรังไข่เป็นโรคที่ผู้หญิงทุกคนควรต้องรู้จักและเฝ้าสังเกต เพราะสามารถพบเจอได้ในทุกวัย หากปล่อยทิ้งไว้อาจกลายเป็นเนื้อร้ายได้ในอนาคต ลักษณะอาการของเนื้องอกรังไข่ 1. ปวดรอบเดือนมากกว่าปกติ 2. มีรอบเดือนมามากกว่า 1 ครั้งใน 1 เดือน 3. ปัสสาวะบ่อยมากกว่าปกติ 4. ท้องผูกขับถ่ายลำบาก 5. มีขนาดหน้าท้องที่โตขึ้นผิดปกติ วิธีสังเกตเนื้องอกรังไข่ง่ายๆ ทำเองได้ที่บ้าน 1. นอนราบกับพื้น สังเกตที่บริเวณหน้าท้อง หากที่หน้าท้องมีลักษณะนูน ป่อง จับแล้วมีความรู้สึกแข็งเป็นก้อน แสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็นเนื้องอกรังไข่ 2. ขณะปัสสาวะ หากรู้สึกแน่นท้องหรือปวดท้องมากกว่าปกติ ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็นเนื้องอกรังไข่ คุณนู๋สมุนไพรสกัด9ชนิดตัวช่วย support ภายใน เติมเต็มความสมบูรณ์ให้ช่วงล่าง ให้รอบเดือนมาเป็นปกติเพียง 390 บาท สั่งเลย